ประกันแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร คุ้มครองแบบไหน และควรเลือกแบบไหน วันนี้มีคำตอบค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่งคือประกันภัยที่คุ้มครองให้เราครอบจักรวาลและคุ้มครองให้เราในทุกๆกรณีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีคู่กรณี ชนแบบไม่มีคู่กรณี รถหาย ไฟไหม้ น้ำท่วม หรือภัยพิบัติต่างๆด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นประกัน สอง plus นะคะ ก็จะคุ้มครองแทบจะเหมือนประกันภัยชั้นหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างแค่จุดเดียวค่ะ ก็คือจะไม่คุ้มครองในกรณีที่เราไม่มีคู่กรณี หรือหมายความว่าเราขับรถไปชนสิ่งของ ชนเสาชนกำแพงแบบนี้ จะไม่คุ้มครอง นอกนั้นคุ้มครองหมดเลยค่ะ ส่วนชั้นสามนะคะ ชั้นน้องเล็กนะคะ มินิมอลมินิใจนะคะ ก็จะคุ้มครองแค่ฝั่งตรงข้ามเราค่ะ นั่นแปลว่าเขาจะไม่คุ้มครองเราในทุกๆกรณีเลยนะคะ แต่จะคุ้มครองฝั่งตรงข้ามที่เกิดเคสกับเรานะคะ ไม่ว่าจะคุ้มครองในตัวรถหรือว่าตัวบุคคลค่ะ ส่วนราคาของเบี้ยประกันภัยที่เราจะต้องจ่ายนะคะ ก็จะลดหลั่นกันไปตามความคุ้มครองที่มากหรือน้อยค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าอยากได้เบี้ยประกันภัยที่ราคาถูกที่สุดในประกันภัยชั้นเดียวกันเนี่ย ให้ไปเปรียบเทียบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SILKSPAN ดอท คอม ได้เลยค่ะ